เทศสี่ชนิดให้แกงจืด
ที่รักขาที่รัก
ดีเริ่มที่มื้ออร่อย
ขนุนลูกโต
ทำไม
ขนุนสีม่วงม่วง ลูกโตโต ลูกที่ที่รักอุ้มไม่ไหว สุกแล้วนะคะ หอมมากๆเลย พรุ่งนี้ที่รักมาทานนะจ๊ะ
เพื่อให้คุณอยู่บ้านอย่างปลอด
เดี๋ยวน้องจะปอกป้อน โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมคะ อุ้ยน่ารักประเจียมาก หอมฉุยหอมฉุย
ขมิ้นชันสกัดผสม
เป็นปีแรก
คิวมินและแอลกลูตา
ที่ให้ผลผลิตเลยนะคะต้นเนี้ย
คิวมินซี
โชคดีโชคดีเป็นของที่รักเลยนะคะ ได้ทานเป็นผลแรกนะคะ เขาบอกเขาบอก อืม ขอบอกเลยนะคะที่รัก สิบอกใครสิบอกใครนะจ๊ะนะจ๊ะ
ช่วยปกป้อง
จริงจะดิ่งแมวมากเลยนะคะที่รัก อืม อืม โอ้น ลูกเท่าภูเขาเรากา ลูกล่ม ลูกใหญ่โตมโหฬารนะคะที่รัก นี่ล่ะ เออลูกมันออกเห็นไหมลูกดำดำ เรียกจำปาดะไง ใช่เปล่าเขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ยพันธุ์ดำดำเนี่ยพันธุ์ผิวดำดำเนี่ย อะลูกเบิ่มอะที่รัก หอม อุ้ยหอมมากๆค่ะที่รักที่รักต้องมารับประทานนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สองลูกนะลูกนั้นยังไม่นี่เท่าไหร่นะเดี๋ยว เดี๋ยวผ่าแล้วเอาไปให้เสด็จแม่ด้วย อุ้ยลูกเบิ่ม ลูกโตมากเลย นะ นะพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดไปนะคะที่รัก จัดไปอย่าให้เสีย หอม อู้หอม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  ต้นเนี้ย มีผล มีผลให้ ปีแรก นะ เดี๋ยวถ้ามันไอมันทานอร่อยเดี๋ยวจะเอาเมล็ดมันไปฝังไว้หน้าบ้านจักสองต้นนะคะที่รัก เนี่ย ลูกดำปีหลีเลยนะคะคุณรัก สีออกม่วงม่วงนะคะ เป็นไงคะที่รัก จัดไปเราจะให้เสียนะคะ น่าจะน่าจะไหมคะที่รัก รักนะจุ๊บจุ๊บ